ปู่ขานมัสการจ้า
เจริญพร
จ้ามาฮอดมาถึงปู่เฮาและเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่เฮาก็ เป็นไหนปู่งวดที่แล้ว
เขาคือเก่าเนี่ย
เขาคือเก่าเนาะค่ะปู่โอ้แน่นอนเนาะปู่เนาะเขาคือเก่า
เขาคือเก่า
1กับ2มันออกนำกัน
โอ้1กับ2ออกด้วยกัน
ไปกัน1กับ2มา
ค่ะ
1กับ2เลขล่าง
ค่ะ1กับ2เลขล่างเขา1เขา21เนาะปู่เนาะ งวดที่แล้วเข้า21ค่ะ โอ้มาเที่ยวนี้ศาลาก็แล้วเนาะปู่เนาะ
นี่เรียกบนเด่นเลย เรียกบน
โอ้เลขบนเนาะงวดที่แล้วเนาะ
มาได้ตัวเก่า
ค่ะ โอ้
มา6ตัวมา3ตัว
6ตัวมา3ตัว
นี่โอ้
ค่ะ
3 7 9เลยนะหัวนะ
ค่ะ
3 9 7 3 7 9นี่บนปูให้บ่
อืม
ผมมัก2ก็ได้บ่
อืม
ผมมักนี่มักเก้าเด้อหัวนี่วิ่งเก้า
งวดนี้วิ่งเก้ามันบ่ค่ะปู่
มันบนเก้า
ค่ะงวดนี้เด่น9นะสุเลขวิ่ง9วิ่ง9บนเนาะปู่เนาะ
อันนี้ตัวเดียวกับเก้าเลย
ตัวนี้ก็เด่น9
เดี๋ยวตัวเดียวให้3
ค่ะ
เก้า
อืม
เรียนวิ่งเก้า
ค่ะ
นี่
อืม อืมอันนี้ของงวดที่แล้วอันบ่ปู่
นี่
ของงวดที่แล้ว
มาอันนี้ตัว1กับ2
ค่ะ
ตัว2ไปใช้4 2 4ว่า
อืม อันนี้หลักสิบเนาะปู่เนาะ
หลักสิบเป็น3ตัว
3ตัวหลักสิบเนาะ
นี่มันบดถือว่า
อืม
เท่าแล้วเอาแต่หลักสิบเนี่ยไปทักเกียร
เอา แต่หลักสิบเนาะปู่
หน้าที่2เลย
อืม
มัน
หลักสิบงวดนี้ตัวนี้มั่นใจตัวใดปู่
นี่ 2แล้ว
92 2คือเก่า
2 2ตัวหนึ่งเป็นได้4ตัวเดียวได้4 แล้วไปใช้2
อืม
4 4 2เลย
2442คือกันมันบ่ปู่งวดนี่
นั่นแหละนี่กัน
อ๋อแสดงว่า หัวมันสิอยู่บ่เนาะ42มันสิบ่มาอีหลีซะบ่มันคือหลายอาจารย์แท้เนาะ
เอามีบ่นี่ตัว
ค่ะปู่ดังคักเด้4224นี่ปู่ ค่ะ
2 4 4 2นี่ปู
อืม
พอดีไป2 4 4 2นี่เท่านั้น
อืมเสียงหยังโลนปู่
กระหอกกระแต
โอ้กระห้องกระแต
ไม่ใช่เรียกปูก็เลยไม่ใช่
ที่2442นี่บ่ค่ะปู่
นั่นแหละปูโอ้4224
สูตร3ตัวได้ปู่สูตร3ตัวมีบ่
สามตัว
ค่ะสามตัว
เนี่ยบางหันเดี๋ยวสามตัวก็ได้
ค่ะ
โอ้บอกว่า
ตัวได้จะปู
เสมียนจดบ่ทันปู่ <laughs> เสมียนจดท่านในท่านอยู่สูตรสามตัว
ได้วิ่งเก่าไหมคะปู
ได้แต่วิ่งเก้ากับ 4224ปู่
โอ้ สามตัว
ค่ะสูตรสามตัว
หกตัวมาสามตัว
หกตัวมาสามตัว
มาได้ตัวเก่าได้ตัวเก่าของมัน
โอ้
นี่จะบ้างหัน
ค่ะ
นี่8นี่6 3
ค่ะ
วันนี้ตัวใดก่อน
มันได้ตัวเก่าสูตรมัน ว่าปูได้ 3 9 7
2
397
397
397นี่เลยสูตรมัน397
ค่ะ
นี่ตัวนี้เป็น6
จับคู่
มัน6 9ตัวนี้สองสูตรสองตัว6 9อัน 6 3
สูตรสองตัว
6เก่าเนาะ
4 3 4 3
69
6 3 6มัน6 9ตัวนี้
69ค่ะถึงแล้ว
มันมาส้นเก่านั้นเล่นเก่า
เด่นเก้า ผู้ใดอยากได้เงินนี่คันวิ่งเก้าเสียเงินบ่ปูงวดนี่
บ่เสีย
บ่เสียเงินนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนมักออกกำลังกายเด่นที่เก้าวิ่งเก้าบ่เสียเงินปูว่ะ
นี่ตัวเดียวแต่ตัวเดียวกับมาเก่าเลย
ค่ะ โอ้ตัวเดียวก็มาเก้าคือกัน
นี่เด้
โอ้แสดงว่าเก้ามาแห้งเนาะปูเนาะ
นี่เด้มัน3หัน นี่4นี่ก็4 3
อ๋อถ้าเลขวิ่งนี่ให้ว่าบ่หลุดจักงวดเลยตัวสั่นโอ้
บ่แล้วนี่เด้แม่นเลยนี่
ค่ะเลขวิ่งไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวเด้อ
9 นี่เก้าเลยเก้าเลยตัวนี้
อ๋อค่ะวิ่งเก้า เอาผู้ใดมักเมื่อย
มันมาชนซุ่มหกตัวนะ มันเก้านี่
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เอาจับเอา9 7
ค่ะ
ตัวเดียวก็7ผู้ว่ามันแม่นเลยแล้วบัด
จับคู่เด้อปูเก้าหยังปูม
9 7อย่างวันนี้เด้
97
9 7
397นี่มันบ่ปู
นั่นแหละ3 9 7
โอ้ ค่ะขีดเส้นใต้97ไว้นำหน่อย
3 3สูตรมาลงตัวเดียวกันบ่ได้
ค่ะสามสูตรลงตัวเดียวกัน
3 9 7
อ๋อให้ว่าผู้ใดมักเล่นเลขวิ่งนี่ให้ว่าบ่เสียเงินเบิดปีเนาะปูเนาะได้มีแต่ได้ตัวเนาะสันปู
บ่
เลขวิ่งไม่เคยหลุดนะคะพี่น้องเด้อ
มีร่างตัวเดียว
ค่ะ สูตรเลขล่างมันบ่ปูนี่
นี่เด้
หนึ่ง ค่ะอันนี้เลขวิ่งล่างก็บ่หลุดอีกแม่นบ่ปู
บ่แล้วนี่แม่นเบิดเลย้
โอ ค่ะเข้าเบิดปีพี่น้อง
นี่เด้นี่เด้บ่หันสองนี่ผู้
ค่ะ
บ่เรียนเบิดตัว
ค่ะ
ตู้มาเอาผู้บอกวิ่งสองนี่
ค่ะ
ล่างมันสอง
วันนี้วิ่งล่าง
สี่นี่
ล่างสี่
ล่างวิ่งสี่บ่ปู
ตัวนี้ก็0ตัวนี้2ส่วน 2กันออกน้ำกันมันก็เป็น40ตัวนี้
ค่ะ
วิ่งล่างสี่
40
40 42 24
4 อ๋อค่ะ
40
40กับ42เลขล่าง
นั่นแหละ สูตรตัวเดียวก็ถือคือกันตัวนี้ก็ได้
วันที่สองปูเลขออกวันที่สองสิมีเปลี่ยนมีแปลงบ่
บ่ยีบ่เดี๋ยวฮอด
อ๋อถือคือเก่า
คือเก่าแล้วนี่เด้
ค่ะ
นี่บางหันนี่ก็ตัววิ่ง
อ๋อค่ะ
สอง มันชนกันหลายตัวอยู่เลยบนกันชนกันตลอดเลย
เลขบน
นี่บนชนกัน นี่สูตรนี้คือกัน
ค่ะปู่
นี่มันชนกัน3 7 9นี่
ค่ะ
สูตรนี้ก็ได้6ตัวคือกัน
ค่ะสูตรของตัว
อันนี้ดิ มันออกมา ดิ9 6 2นี่กันมันชนกัน
ส้นกันให้ว่า
นี่เท่านั้นละ
ร่วมทั้งหมดนี่ส้นกันจากสูตรนี่ปู่
3สูตร6ตัวนี่
สามสูตรหกตัว
มาลงอัน3มี3มี7มี9คือกัน
ค่ะมีสามมีเจ็ดมีเก้าคือกันเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
สิบ่โชคดีใส่ปีใหม่อยู่บ่เนาะปู่เนาะ
<laughs> ปวด
บ่แม่น2 ปีแล้วบ่ลูกบ่ได้มาสัมผัสปู่
โอ้ แม่น
เนาะสิ2 ปีแล้วเด้เนาะปู่เนาะ
แม่น
ขึ้นฮอดคือถึงคือเก่าล่ะปู่แม่นบ่ได้มาก็ได้ มื้อนี้นี่ก็ไปเยี่ยมไปยามปู่40มาแล้วก็เลยมาหาปู่นำ
นั่นแหละ
ได้นิมิตได้หยังบ่ปู่หรือว่ามีแต่สูตรล้วนๆ
โอ้ผู้ฟันบ่ได้ปากคอตกเนี่ย ปากคอตกเนี่ยปู่ยังว่า97แล้ว
โอ้ฝันว่าได้ปลาคอตัวบักใหญ่แม่นบ่ปู่
เก่ามีเก่าแม่น นี่ก็ตกไงได้ปากคอเอ้า
อ๋อ
อืม
ว่ามัน97นี่แล้วเลข397นี่
3 7 7นี่คือว่าแขนคักแล้วเนาะปู่เนาะ
ผู้ว่าแม่นแล้ว
ว่ามันแม่น
397
แต่ลูกมักแต่นี่ล่ะค่ะปู่เลขวิ่งนี่แหละเนาะ
อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ถือตัวนี้ก็มาตัวหนึ่ง
ค่ะ
มา21ก็มาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้คือกันนี่61นี่ก็มาตัวนี้
ค่ะ
21ก็มาตัวนี้
ค่ะ
เนี่ยมันยังมันส่วน2ตัวนี้
อ๋อค่ะ
2กับ1คือเก่าน่ะ
ค่ะ
2กับ1เนี่ยมันเข้ากับสูตรตัวมันถือดีๆนี่แหละ
ค่ะ
นี่1กับ 2อันนี้1
ค่ะ
2 3ตัวนี้ก็มาส่วนตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ก็บ่ผิดคือกันนี่ก็ได้ ว่ามันถือเนี่ย
วานถึกแล้วเนาะปู่เนาะ
ว่ามันถูกแล้ว
มีเท่านั้นแหละเด็กปูก็ได้
ค่ะ ก็ถือว่าถ้าผู้ใดสิเอาเม็ดเดียวนี่ว่าเบิดปีบ่เคยพลาดเนาะปู่เนาะ
โอ้ยบ่ผิดอ่ะ
เม็ดเดียวแข็งๆเนี่ยเนาะปู่
ล่างตัวเดียวกับซี่นี่แหละปูมักแห้งมาใส่1กับ2นะ
ล่างตัวเดียว โอ้ค่ะ
นั่นแหละปูก็มัก 2 4 4 2 เท่านั้นแหละ
คือเด่น อ๋อ ค่ะ ซี่นี่มักคักสิใส่4 42 24หรือ40แม่นบ่ปู่
นั่นแหละมีเท่านั้น
ค่ะ
มี2 4 0 4 7เท่านั้น
ค่ะ
47
4 7นั่นตัวนึงได้ตัวนึง
เออ 47นำแม่นบ่ปู่
สูตรนึงมาได้4 7โดดสูตรนึง
ค่ะ
2ตัวมา4 7โดด
ค่ะสองตัวมา47
สามตัวเอ้ยอันเลขบนเฮามา397กับ69แม่นบ่ค่ะปู่
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
ถ้าผู้ใดวิ่งคือวิ่งเก้าเม็ดเดียวนี่ให้ว่าเบิดปีบ่เคยพลาดนะคะพี่น้องเด้ออันนี้ฟังจากปากปู่38เนาะค่ะ ผู้ใดมักเม็ดเดียวนี่บ่พลาดเลยค่ะ ปีหนึ่งสถิตินี่บ่มีพลาด
พลาดตัวเดียว
เนาะ ค่ะ ล่างวิ่ง 4นะคะพี่น้องเด้อ จับคู่ก็สิเป็น 42 40 47 ค่ะ ปู่ว่าแต่ 4นี่มาแฮงเนาะปู่เนาะ ค่ะ อ๋อ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อน ถืกผิดก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ ย้อนอยากให้ได้โชคได้หมาน ค่อยนำเสนอฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้เสนอไปสำหรับผู้มักผู้ชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ถือว่าผ่านค่ะพี่น้องค่ะ เนาะปู่เนาะ เป็นแนวทางฝากต้อนค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ สาธุเด้อค่ะปู่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะปู่ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
นั่นแหละ มีเท่านั้น
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ